จุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี สู่วิถีแห่งนวัตกรรม กราบเรียนคณะกรรมการทุกท่านครับ กระผมนายชัยพัทธ์ ทิมโต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนสาครพิทยาคม จังหวัดชัยนาท สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุทัยธานี ชัยนาทครับ กระผมจะมาพูดในหัวข้อของวิทยาศาสตร์กับการพัฒนาท้องถิ่น วิทยาศาสตร์นะครับ หมายถึงความรู้ที่เกี่ยวกับสิ่งต่างๆในธรรมชาติ มีกระบวนการค้นคว้าหาความรู้อย่างเป็นขั้นตอน มีระบบด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ครับ ในปัจจุบันนะครับ วิทยาศาสตร์ได้เข้ามามีบทบาทอย่างมาก ในชีวิตประจำวันของพวกเรา เข้ามาพัฒนาท้องถิ่นของเราหลากหลายด้านแตกต่างออกไป อาทิเช่น การเข้ามาพัฒนาในด้านของอาชีพ เกษตรกรรม ด้านการศึกษา ด้านธุรกิจ และด้านอื่นๆครับ แต่วิทยาศาสตร์นั้นมีความรู้มากมาย เราจึงจำเป็นต้องศึกษาค้นคว้าหาความรู้ หากเราไม่ศึกษาค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เราจะไม่สามารถนำความรู้ตรงนี้ไปพัฒนาและต่อยอดนวัตกรรมต่างๆ หรือนำไปพัฒนาในด้านต่างๆของท้องถิ่นเราได้ครับ เราจึงได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆขึ้นมา อาทิเช่น การอบรมความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ การแนะนำนวัตกรรมใหม่ๆ การรักษาสภาพแวดล้อม การทำวิจัย เป็นต้นครับ เพื่อพัฒนาท้องถิ่นของเราให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น และยังช่วยส่งเสริมให้คนในชุมชนมีความรู้และรู้จักนวัตกรรมสมัยใหม่มากยิ่งขึ้นครับ เพื่อให้คนในชุมชนสามารถนำความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดและพัฒนาในด้านต่างๆ ตามที่ตัวเองต้องการได้ครับ ความรู้ของวิทยาศาสตร์นั้นอยู่รอบตัวเรา ขึ้นอยู่ที่เราครับ ว่าเราจะศึกษาและเราจะนำความรู้ตรงนั้นไปพัฒนาในด้านอะไรตามที่เราต้องการครับ อาทิเช่น หากเราอยากพัฒนาในด้านของเกษตรกรรม เราก็สามารถพัฒนาได้ครับ เช่น การนำเอาโดรนพ่นยาฆ่าแมลง เข้ามาพัฒนาในเรื่องของเกษตรกรรม เพื่อกำจัดศัตรูพืช ลดระยะเวลาในการทำงาน ช่วยมีผลผลิตทางการเกษตรที่ดีขึ้นและมีคุณภาพ ช่วยเสริมสร้างรายได้ให้มีความสม่ำเสมอ และลดการเสี่ยงสัมผัสสารเคมี เพื่อไม่ให้ชาวเกษตรกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพครับ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีความรู้มากมาย หลากหลายด้านแตกต่างออกไปนะครับ รู้หรือไม่ครับ ว่ามนุษย์เรานั้นนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ มาประยุกต์และประดิษฐ์นวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมามากมายครับ ยกตัวอย่างเช่น หุ่นยนต์ประดิษฐ์ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ และนวัตกรรมต่างๆ เครื่องจักรกลต่างๆ ที่นำมาผลิตปุ๋ย หรือวิทยาศาสตร์ชีวภาพ ที่นำซากพืชซากสัตว์ มาประยุกต์ใช้ใหม่ให้มีประโยชน์มากยิ่งขึ้น โดยการมาทำปุ๋ยหมักชีวภาพ เพื่อพัฒนาเกษตรกรรมของเรา และยังลดค่าใช้จ่ายให้กับคนในชุมชนที่ทำเกษตรกรรมด้วยครับ และจากสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ประเทศไทยเราประสบปัญหากับไวรัสโคโรนา ซึ่งส่งผลเสียต่อระบบนิเวศเราเป็นอย่างมาก จึงทำให้ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ของเรานั้น มีความสำคัญอย่างมาก และนวัตกรรมใหม่ๆที่ถูกผลิตขึ้นมา มีความสำคัญอย่างมากเช่นกันครับ อย่างเช่น เครื่องจักรกลผลิตปุ๋ย รวมไปถึงเครื่องจักรกลต่างๆ ที่ผลิตวัคซีน ให้เราใช้เพื่อพัฒนาและรักษาคุณภาพชีวิตของเราไว้ครับ ภายใต้สถานการณ์โคโรนาแบบนี้ เราจึงจำเป็นต้องรักษาคุณภาพชีวิต รักษาความรู้ของเราที่มี ระมัดระวังตัวเอง และใช้นวัตกรรมอย่างคุ้มค่า อย่างเหมาะสม และถูกที่ถูกเวลาครับ วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเราครับ อยู่ที่ว่าเราจะศึกษายังไง เราจะใช้อย่างไร และเราจะไปใช้ในด้านอะไร เห็นไหมครับว่าวิทยาศาสตร์นั้นทำทุกอย่างตามที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นนะครับ อยากให้ทุกคนนั้นรักษาความรู้ของวิทยาศาสตร์ และนวัตกรรมต่างๆเอาไว้ รวมไปถึงหมั่นรู้จักวิธีการใช้และประเภทนวัตกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆในปัจจุบัน เพื่อที่เราจะได้มีความรู้และเราสามารถใช้งานได้อย่างคุ้มค่า และถูกวิธีครับ สุดท้ายนี้ หากทุกคนอยากพัฒนาวิทยาศาสตร์ อยากประดิษฐ์และประยุกต์นวัตกรรมต่างๆขึ้นมา ก็ขอให้มันศึกษาค้นคว้าหาความรู้อย่างถูกต้อง เพื่อจะประดิษฐ์ได้อย่างถูกต้อง และทำการวิจัยทดลอง เพื่อให้รู้ว่าสามารถใช้ได้จริงในชีวิตจริงของเรา และเผยแพร่ข้อมูลต่างๆ ออกไปให้สาธารณชนได้รู้ ว่าท้องถิ่นของเรานั้นมีการผลิตนวัตกรรมใหม่ๆ และสามารถใช้ได้จริง เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับแต่ละท้องถิ่นอื่นๆด้วยครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ